อ่ะทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ผู้ติดตามนะครับส้มคลิปบอกคอนวันพาลุย มื้อนี้ก็ตอนแรกพี่น้องเอ้ยของมื้อที่สองกับการมาป่า แต่ว่าเฮาไปเช้านี่ก็เฮาก็พอแต่ว่าเฮาบ่ได้หมูก็ได้หมูก็พอแล่นก็พอพี่น้องเอ้ย เช้านี่ มื้อนี้เฮาก็ไปเลาะไม้อีกมื้อนี้ ก็ติดตามไปชมว่าสิมาหรือบ่พี่น้องเอ้ย พักผ่อนได้เหือได้แห้งแล้วเบิ่งมันก็ตื่นแล้ว ตื่นนอนเลย ฉะนั้นเฮาก็สิพาไปลุยต่ออีกนี่ มาก็เมื่อยพอมาพี่น้องเอ้ยเช้านี้ก็ คนก็เมื่อยพอคนไปก็ ฉะนั้นเฮาก็ลุยไปเลยนี่ ลัดแรงพี่น้องเฮาลุยกันเลยบัดนี้ มาเฮาก็พร้อมลุยแล้วบัดนี้ นี่พี่น้อง มาตัวนี้หมูเฮ็ดเวมัน ไปก็ชงก็ชงไปพี่น้องเอ้ย หมูปาบมัน เอามวยไปเลยพี่น้องเอ้ยบ่พอหยัง พาแล่นก็พาดังแล่นสิขึ้นไหมล่ะ พอพามันดังก็มานี่ฝนจะตกพี่น้องเบิ่งในป่านะผู้ น้ำน้อยๆนึงน้ำนะ เบิ่งในป่านะ ปลาซิว ผู้ เต็มหมดแถวนี้นะ ปลาซิวแต่มันน้ำบ่เคยใช้นึงนะ ปลาก็ลายผู้ ว่าชวนเพชรชะอยู่นี่ ชะกันไม่ได้ด้วยน้ำนี่ใช้ก็แห้งนี่ เป็นมือ เป็นแผ่นแผ่นปลานี่เฮาก็สีชาปลาพี่น้องเอ้ย เฮาชาปลาสิก่อน เพราะว่าเห็นปลาหลายเลย โอ้ลอยไวๆอยู่เฮาสิเอานี่ชะเอา เครื่องมือในการชะเอาก็ได้ <laughs> ทางเฮ็ดฟานอยู่ ตึงน้ำไว้ เฮาสิเป็นกันชะ ว่าสิแห้งหรือบ่ น้ำก็ไม่ได้กว้างบ่เลยน้ำกัน ชะปลาพี่น้องเอาเกิบชะเอาเพชรเพิ่น ว่าสิแห้งหรือบ่แห้งนั่นน่ะ
เกือบโหลด กระป๋องนี้ใช้ได้บ่
เฮาสิเป็นกันชะพี่น้องเอ้ย ปลาเมื่อลายนั่นพู ปลาใหญ่ก็มีพี่น้องเอ้ยพู ปลาลีลาลีปลานะ
แต่ละแรกไม่ได้กับย่าโหมัน
อ่า เมื่อยเมื่อยเมื่อย เอาตัวนึงเอาตัวนึงพี่น้องเอ้ย มวยตัวนั้นเอากระป๋อง อุปกรณ์ห้องมีเห็นอะไร มาหาเล่นครับ เห็นปลาลายจะได้ปลา เพราะเสียปลาเมื่อ ก้อยกิน เห็นว่าอุปกรณ์ อุปกรณ์ <laughs> การตาย เริ่มแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ปลากระลายห้าโลโห ยุบยุบอยู่
คุ้มอยู่บ่
โอ้ปลานะ คุ้มคุ้มคุ้ม เคยแห้งแล้วพี่น้องเอ้ยเรือปีงบ่
บ่
เนาะปีงเลยค่อยไปลงกับเจ้าเลยขอปีงได้ แท่นเนี่ยพุ่นนะ โอ้เอาเพชรช้าอยู่เคยแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย
มีปลาใหญ่อีก
เฮาบ่ได้ ตั้งใจเอามาหาปลานะแต่ว่าเฮามาเห็น ปลานี่จะอ่อนมันหลายพี่น้องเอ้ยมาหาเล่นแล้วเห็นจะอ่อนปลาลายแล้วเขาได้ช้า หลายหลายแล้วปลานะพุ่นนะ โอ้ แผ่นอยู่ อุปกรณ์เฮาก็เอาไม้ไผ่เอาพี่น้องเอ้ย ผ้าไม้ไผ่ เริ่มแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย เธอจะได้กินแล้ว พอได้กินแรง อุปกรณ์เขาก็เอากระป๋อง แล้วก็ไม้กระบังนี่ ชะทางเพชรเป็นชะอันนี้ มันแห้งอะชะได้ทีละคนมัน เป็ดกันชะ ให้เอาคลิปก่อน น้ำนี่
เนาะสิของ
ว่าละชาวลิตเนาะ น้ำแห้งเลยพี่น้องน้ำแห้งเลย โอ้ ผู้ปลากับพี่น้องเอ้ยโห น่าโหจะจออยู่ จะอ่อนมาหลายแล้วพยังพาเดชะกับเพชรนะ น้ำยังใช้อยู่แต่ว่าน้ำนะปลานะ แต่เอาเพชรชะนี่ก็ขึ้นไปน้ำ อันชะไปก็ชองโตแล้วพูดนะ โอ้
ซิ่ว
คอยย่ามพี่น้องเอ้ยย่ามปลามา ปลาจะขึ้นมาน้ำมัน ชะประเภทนั่น กับชะนะ ตกน้ำไม่ได้ตัวนะ อ๋อ
นั่นได้ตัวนะ
เชื่อ
หลังที่
ตัวนี้ตัวนี้ แห้งแล้วพี่น้องเอ้ยน้ำก็ได้ปะนี่ โอ้ปลานะ โอ้ยจ่อให้อยู่ นะ ปลาทั้งหมดพี่น้องเอ้ย ปลาทั้งหมดเลยพี่น้องเอ้ย เฮ้ยมันน้ำแห้งคักก่อนเอา ตัวนี้น้ำยังได้เดียวนึงแห้ง แต่มันชนน้ำบะตองนี่ก็มีพี่น้อง นี่ตัวนี้กัน ทางทีมงานเราก็จะอยู่
หางเป็ด
นี่ก็ มันขึ้นน้ำกาบช้าพี่น้อง แต่ว่าถ้าละถ้าเราเอาถ้าละมดแต่ว่ามันขึ้นน้ำกาบช้ายังไม่หลายนึง โอ้ พอเราช้าแล้วมันขึ้นมาแล้วเขาเก็บเอานี่นะแต่ละก็ ต้องไปแป๊ดอยู่นะ
ตักใส่ถุงยางก็จะได้อยู่ ลองดูถุงยางมันชอด น้ำมันออกอยู่ดอก โอ้
พอเฉลเองไปทั้งเลยล่ะ นี่เลย
โอ้ตกป่าทั้งหมดเลย คือว่าสอดอยู่ทุกอย่าง ที่เลยแหนมกระโดดนี่
ยานตัวปอเฉลเอง
ในพานยันปีงบ่
ผ่านไม่เคยลงน้ำพาลงน้ำ
ซื้อไปตองอบเนาะ ซื้อไปตองอบบ่ เสือเบิ่งป่าดูหลายจังเลย
มาเชื่อกันนะพวก มาเลยล่ะหลายล่ะ
น้ำนะ
อืม
มาเชื่อนะ ไหวว่าก็ดู น้ำไหลคืนแล้วบ่
สิ่งมัน
ป่าทั้งหมด เอาอันนั้นชะ อะไร ชะชะโลด
ว่าเฮาก็ได้หลายเติบพี่น้องอันนี้ เฮาก็สิได้โคอยู่นี่เลย โคอยู่ห้วยนี่ เพราะว่าเฮาบ่มีน้ำกินน้ำใช้เพราะว่าเมื่อไว้อยู่บ่อนน้ำมันน้อยพี่น้องเฮาประหยัดน้ำ อย่าน้ำบ่กุม ทางประเภทเพิ่นเอาน้ำมาล้างอยู่
ล้างก่อน
อืม สิได้โคอยู่นี่เลยนะ ลองเลยได้ผลบ่
ได้บ่
เอานี่เฮ็ดมีดพี่น้องเอ้ยเอาไม้
ทางนี้เอาผ้าก่อน
โอ้ยได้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 ผล
ว่าผ้ามีห้าหมด
ขาใช้มีดนี่ซ้ำ
เอาไม้ก่อน จุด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 มือข้าวให้สเต็กนอก
พอแน่ เอาหมูเกลือๆนี่
โอ้ลมมาแล้วบัดนี้ ทันแล้วอยู่บ่ ตึงฮือตึงฮืออยู่
พี่น้องเอ้ยโหเปะมาละ ฝนตกพลาบพลาบอยู่ ทางทีมงานเราก็ได้ค่อยก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง เพราะว่าฟ้าวฝนตก นี่ก็ ดังไผ่ ดังไผ่ไว้ให้มาพิงเพราะว่าทั้งมาทั้งคนแล้วล่ะพิงน้ำเดียว <laughs> เพราะว่ามันดังไผ่บ่ได้นี่น้ำทั้งหมดนั่นบนเฮาอยู่นี่ เปะมีแต่น้ำเท่านั้น ดังไผ่บ่ได้เลย บ่อนนอนเฮาก็บ่มีหม้องนอนบัดนี้ฝนเปะหมด เดี๋ยวพาไปเบิ่งอยู่เทิงรถ เปะเพราะเรื่องเว้านี่ค้ำแล้วตอนนี้ก็
เย็กเย็ก
นี่นะพี่น้อง บ่นอนแล้วนี่นะ จักสินอนใช้แมลงเนาะเคิงก็เก็บไว้โทมงเคิงอยู่ละแห้งๆนี่ โอ้ยยังแต่เคิงเปะ มันอยู่มันเช่าเปะพยางประเภทเพิ่นโหโห ตรงน้ำขนาดบ่อนอยู่ เปะหมดมันนี่อ๋อตัวโหยที่เฮาชะปลาเมื่อค่ำนี่นะ น้ำเนาะเฮ้ย โอ้ ไหลละลอยอยู่น้ำนะ โหยที่ชะปลาละพี่น้องเอ้ยนี่โอ้ ไหลวึ่งๆอยู่น้ำโอ้โหตัว เลิก ชะปลาเมื่อเว้นนี่น้ำน้อยๆนึงมานี่น้ำเครื่องฟังละ ฝนตกแห้งพี่น้องเอ้ย ว่าจะมาจับอึ่งเดี๋ยวพวกน้ำปลาลายทั้งโลดผู้ ไหลลอยๆอยู่ ตอนนี้ค่อยก็ได้มาฮอดบอดแล้วพี่น้องเอ้ย กับอึ่งจ้อไปกัดอึ่งก็บ่ได้ซ้ำอึ่งก็ได้อึ่ง สามสี่ตัวเก็บไปนำทาง หนาวฝนก็ตกอยู่วิยา น้ำก็ลาย เลยไปได้อึ่ง เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะพี่น้องนะ ฝากติดตามชมในคลิปต่อไป เอาขอขอบใจ